ไปต่อกันที่ชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสงขลาทลายแคมป์แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองภายในโกดังร้างนะครับในพื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาสามารถจับกุมคน ที่เป็นต่างด้าวนะครับได้สามสิบสามคนพร้อมรถตู้ที่ใช้ขนเร่งที่จะขยายผลจับกุมเครือข่ายค้าแรงงานข้ามชาติหลังจากที่เริ่มทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ครับ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสงขลา ได้ทลายแคมป์แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองภายในโกดังร้างในพื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ จับกลุ่มคนงานต่างด้าวสามสิบสามคน ร่วมกันกับชุดสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหกตำรวจสภ.บางกล่ำตำรวจท่องเที่ยวและฝ่ายปกครองอำเภอบางกล่ำภายใต้การสั่งการของพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีประพันธ์ศักดิ์ประสานสุขผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหก และพันตำรวจเอกพงธรพงษ์รัชตานันท์ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลา ร่วมกันเข้าปิดล้อมตรวจค้นภายในโกดังร้างครับเลขที่สองร้อยยี่สิบสามหมู่สิบสองตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา หลังนะครับที่ได้รับรายงานว่าถูกใช้เป็นแคมป์พักพิงชั่วคราวของกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองที่นายหน้าพากักตัวเอาไว้เพื่อรอเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซีย โดยพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวนสามสิบสามคนทั้งหญิงและชายซึ่งส่วนใหญ่ยังอยู่ในวัยแรงงานอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีแล้วก็พักอยู่ในห้องพักแยกกันระหว่างหญิงกับชายอย่างเป็นสัดส่วน มีการทำอาหารเลี้ยงด้วยนะครับนอกจากนี้ยังได้ยึดรถตู้ทะเบียนนหนูขอไข่ขีดหนึ่งแปดสองห้าสมุทรสาครอีกหนึ่งคันขณะที่ขนแรงงานต่างด้าวจำนวนสิบเอ็ดคนเข้ามาพักไว้ในโกดังร้างแห่งนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจค้นโดยทั้งสิบเอ็ดคนใส่เสื้อสีขาวเพื่อให้ดูกลมกลืนเป็นรถทัวร์ของนักท่องเที่ยว จับกุมนายหน้าครับและผู้นำพาทั้งคนไทยมาเลเซียได้อีกสามคนประกอบด้วยนายตาลชินทุนอายุสามสิบสี่ปีกับนายอ๋องคานเทอายุสามสิบสี่ปีชาวเมียนมาซึ่งทำหน้าที่ดูแลสถานที่จัดหาอาหารที่พักและประสานงานให้กับนายหน้าอีกชุดมารับเพื่อเดินทางลักลอบเข้าประเทศมาเลเซีย และนายประเสริฐครับอายุ สี่สิบแปด ปีทำหน้าที่ขับรถตู้พาแรงงานต่างด้าว สิบเอ็ด คนมาพักไว้ที่โกดังแห่งนี้แต่ยังไม่ทันนะครับหลบหนีถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้สักก่อนครับ ก็จัดแถลงข่าวกันไปเลยครับที่สถานีตำรวจภูธรบางกล่ำชาวเมียนมานะครับเอามาพักไว้ที่ โกดังร้างนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นพื้นที่ในอำเภอเมืองในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาครับ